Hello everyone, let me introduce myself. My name is Apirada Sisu. My nickname is Fly. I'm grade 4/1.
My name is เนตรภา สวัสดิ์ My nickname is My I'm grade 4/2.
大家好，我叫ภาพิมลบุญยเปียง我在วัดพรหมสุวรรณสามัคคีเสี่ยวเซี่ยวเสี่ยวซี่我在ชื่อเหมียงจี
We are here at Wat Phrom Suwan Samakhi School, guys. Today my school has activity about Science Day.
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นมัคคุเทศก์น้อยประจำโรงเรียนวัดพรหมสุวรรณสามัคคีค่ะ
วันนี้โรงเรียนของพวกเรามีกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ มาดูกันค่ะว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง
มาจ้ามาจ้า
Let's go!
มาดูกันเลย
Science Day in my school has many activities.
วันวิทยาศาสตร์ของโรงเรียนเรามีกิจกรรมต่างๆ มากมายเลยค่ะ
Such as science show, recycle fashion contest.
เช่น Science Show โดยที่เราจะให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ และคุณครูมายืนบนลูกโป่งค่ะ มาดูกันค่ะว่าลูกโป่งจะแตกไหมนะคะ และการแสดง Science Show อื่นๆ อีกมากมายเลยค่ะ
ทำไมอ่ะทำไมไม่แตกนะขออีกทีซิทำไมไม่แตกนะ
เพราะลูกโป่งช่วยกระจายแรงออกจากข้างๆครับ และลูกโป่งมีหลายอันด้วยครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
มาถึงไฮไลท์ของงานเลยนะคะ คือการประกวดชุดรีไซเคิลค่ะ โดยจะให้แต่ละห้องส่งตัวแทนห้องละ1คน และประดิษฐ์ชุดจากของเหลือใช้ต่างๆค่ะ เช่น กล่องนม ลังขวดน้ำ ฝาน้ำ ซองขนมต่างๆค่ะ
El mar, el sonido de las olas recorriendo todo tu cuerpo. Bésame, tócame y baila conmigo.
เป็นไงกันบ้างคะกิจกรรมในวันวิทยาศาสตร์ของโรงเรียนเราน่าสนใจและน่าสนุกมากๆเลยใช่ไหมคะ สวยหล่อปังปุริเย่มากๆเลยใช่ไหมคะ
แล้วมาพบกับพวกเราใหม่ในกิจกรรมหน้านะคะ
Goodbye, see you later.